สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung Channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ สิบหก มกราคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลา นครซูริก ห่างจากประเทศไทย หก ชั่วโมง นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ภายหลัง พบหารือกับสเตฟาน บุกผู้บริหารบริษัท ว่าเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจ อยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ขออภัยครับ ปีพศสี่ร้อยสี่สิบเก้า หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่ผ่านมาถือ ว่ายาวนานมากและเป็นบริษัทที่มี เชื้อชาติสวิต เซอร์แลนด์ แต่รายได้ส่วนใหญ่อยู่ที่เมืองไทยมีการ จ้างคนงาน คนไทยกว่าพันกว่าหมื่นคนและมีพนักงานที่เป็น สุภาพสตรี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ถือว่าสูงมาก นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าธุรกิจที่จำหน่ายเป็นสินค้าประเภท เวชภัณฑ์อุปโภคบริโภคแบรนด์ ใหญ่เช่นครีมวีเนียเป็นต้น ทั้งนี้เขาทำธุรกิจ มานานจึงมีความเข้าใจในการทำธุรกิจในเมืองไทย แต่ในระยะหลังประสบปัญหาหนักใน การนำเข้ายา เพราะมีโรคระบาดใหม่เกิดขึ้นดังนั้น นำเข้ายาจะต้องได้รับการอนุมัติจากองค์กร อาหารและยา อย.ซึ่ง อย.ก็มีความ เข้มงวดไม่ให้คนไทยเสียเปรียบหรือไม่ได้รับ ยาที่มีคุณภาพ ผมก็รับปากไปว่าจะดูให้การตรงนี้ เพราะคน ที่เสียประโยชน์คือคนไทยหากยาเข้ามา เร็วเราก็สามารถดูแลรักษา คนไทยให้เร็วขึ้นได้ โดยบริษัทดังกล่าวถือว่าเป็นการกองเชียร์ สำคัญของประเทศไทยผมอยากให้ย้ายโรงงานมาอยู่ ที่ประเทศไทยเศรษฐากล่าว นายกรัฐมนตรียังระบุว่า ตนยินดีจะไปพบ และพูดคุยหา หากสนใจที่จะมาเปิดฐานการผลิตที่ประเทศไทยเพราะจุด ประสงค์ใหญ่ของเราก็คือ ก็ให้หลายบริษัทใหญ่ๆย้ายถิ่นฐานมาผลิตในไทยมั่นใจว่าเรามี บุคลากรพร้อมมีมาตรการ ภาษีพร้อมชีวิตความเป็นอยู่ ที่ดีในเมืองไทย นายกรัฐมนตรีกล่าวถึง นอกจากนี้เขา ยังพูด ว่าเวลาไปเยี่ยมโรงงานที่ไทยสายกระดาษเยอะ มาก ควรจะพัฒนาไป ตรวจจะพัฒนาไปถึงเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ และอยากเปลี่ยน รถขนส่งสินค้าเป็นรถไฟฟ้าซึ่งเขาเป็นห่วงเรื่องการติดตั้งที่ชาร์จมีเพียงพอหรือไม่ตนก็รีบรับปาก ไปว่าเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเพราะเราดูอยู่ โดยตนได้ฝากเรื่องของ เรนเบก ไปด้วยเพราะ บริษัทมีความเชี่ยวชาญ ทางด้านโลหิต ขออภัยครับทางด้านโล จิสติกส์ โครงการนี้จะเป็นตัวขับผล เคลื่อนเศรษฐกิจของไทยและบริษัทจะได้รับผลประโยชน์จากโครงการนี้ด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวระบุว่าให้สัมภาษณ์กับนาย ให้สัมภาษณ์นักข่าวนอกสถานที่ถึงความตั้งใจของการเดินทางมาประชุม ครั้งนี้และการ เตรี ขออภัยครับ และการเตรียมหารือออก หรือเอกชนยักษ์ใหญ่ อีกแปดรายครับ โดยรัฐบาลต้องการส่งเสริมการค้าและการลงทุนและการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนโดยเฉพาะใน เรื่องการเปลี่ยนผ่านพลังงานอุตสาหกรรม เศรษฐกิจดิจิทัล ความเชื่อมโยงผ่านทาง โครงการ แลนบริดจ์ ตลอดจน บทบาทของไทยและอาเซียนด้วยอุณหภูมิเช้านี้ ห้า องศาเซลเซียส แต่ตั้งใจ ของพวกเราเกินร้อย ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ